เรียนจีนหนึ่งนาทีกับ Poppy Yang 老师วันนี้นะคะ Poppy Yang 老师มี ห้า ประโยคที่เอาไว้ใช้เวลาที่เราจะพาเพื่อนคนจีนไปกินข้าวค่ะพร้อมที่จะเรียนแล้วอย่าลืมไลค์และก็แชร์ด้วยค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ你尝尝这个你尝尝这个แปลว่าคุณลองชิมอันนี้สิ ซึ่งคำว่า你นะคะ แปลว่าคุณ尝แปลว่าชิม แต่เราซื้อย้ำสองครั้ง尝尝ก็แบบชิมหน่อยสิอารมณ์ประมาณนี้นะคะ这个ก็คืออันนี้เพราะฉะนั้น你尝尝这个ก็จะมีความหมายแปลว่า คุณลองชิมอันนี้ดูสิ พอเราให้เพื่อนเราชิมแล้วนะคะเราก็ถามว่า味道怎么样味道怎么样ที่มีความหมายแปลว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ味道ก็คือรสชาติแล้วก็怎么样อ่าอันนี้หลายคนบอกหนูรู้ค่ะใช่怎么样เนี่ยก็มีความหมายแปลว่าเป็นอย่างไรบ้างถามความคิดเห็นนะคะเพราะเมื่อกี้เราบอกให้เพื่อนเราชิมแล้วใช่ไหมเราก็เลยต้องถามว่า味道怎么样รสชาติเป็นยังไงบ้างอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถามแต่เพื่อนถามเราบ้างล่ะ味道怎么样味道怎么样แล้วเราจะตอบยังไง ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยรสชาติมันโอเคนะไม่เลวเลยนะคะ คือรสชาติดีเนี่ยตอบแบบนี้ได้เลยนะคะว่า味道不错味道不错味道ก็คือรสชาติใช่ไหมแล้ว不错ตัวเนี้ยมีความหมายแปลว่าไม่เลวนะคะ เวลาที่ได้ยินคนจีนพูดว่า不错นั่นมีความหมายแปลว่า很好นั่นเองเพราะฉะนั้น不错ก็คือ很好很好ก็คือ不错นะคะเนี่ยประโยคนี้味道不错ก็มีความหมายแปลว่าเอ้ยรสชาติไม่เลวเลยนะ แต่ถ้าจะแบบหูอร่อยนะคะ เราใช้ว่าเอ้ย好吃好吃ก็คืออร่อยมากๆนั่นเองค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ ได้ยินบ่อยมาก และรวมถึงว่าเราอ่ะก็ใช้พูดกับเพื่อนๆบ่อยมากๆก็คือแบบทานตอนร้อนๆนะแกกินตอนร้อนๆนะอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเวลาที่เราอยากจะบอกว่าเอ้ยทานตอนร้อนๆหรือกินตอนร้อนๆแบบเนี้ยเราก็จะพูดว่า趁热吃趁热吃ที่แปลว่ากินตอนร้อนๆเลยนะ คือเชิญเนี่ยถ้าแบบเราแปลตรงๆเลยนะคะ มันจะแปลว่าถือโอกาสอะไรบางอย่างนะคะนี่คือเช่นเรอเรอแปลว่าร้อนไงให้ใช้โอกาสตอนที่อาหารมันยังร้อนอยู่เนี่ยแล้วก็吃แปลว่ากินมาฉะนั้นเช่นเรอ吃ก็จะหมายถึงว่ากินตอนร้อนๆนะคะพูดยังไงนะ กินตอนร้อนๆคือเช่นเรอ吃เก่งมากค่ะ แล้วทีนี้นะเวลาที่แบบว่าเราเห็นเพื่อนเราแบบกินอิ่มแล้วเหมือนเหมือนจะอิ่มแล้วนะคะ เราจะเรียกเช็คบิลเลยมันก็ดูกระไรอยู่ใช่ป่ะจะถามว่าอิ่มหรือยังมันก็เขินๆนะ吃饱了吗กินอิ่มหรือยังอาจจะถามด้วยวิธีนี้ก็คือ还要别的吗还要别的吗ที่มีความหมายแปลว่า ยังต้องการอื่นๆอีกไหมนะคะ คือคำว่า还เนี่ยแปลว่ายัง要แปลว่าต้องการ เพราะฉะนั้น还要ก็คือยังต้องการ别的แปลว่าอื่นๆค่ะ还要别的吗ก็จะมีความหมายแปลว่า ยังต้องการอื่นๆอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาแล้วก็เป็นยังไงล่ะคะ那就买单了买单ก็คือเช็คบิลนั่นเองนะคะ买单หรือ结账ก็แปลว่าเช็คบิลทั้งสองคำเลยค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้นะคะ ก็ได้ ห้า ประโยครวมถึงอีกหนึ่งคำที่แถมให้เอาไว้ใช้เวลาที่เราจะพาเพื่อนคนจีนไปกินข้าวหรือหรือเวลาที่เราอยู่เมืองจีนเนี่ยเราออกไปกินข้าวกับเพื่อนเราก็สามารถนำประโยคเหล่านี้ไปลองใช้ได้ หลายๆคนบอกว่าทำไมเนี่ยแบบเรียนเราไม่ได้ใช้หรือว่า เวลาเจอสถานการณ์จริงเราไม่สามารถสื่อสารได้ มันเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่มีเรียกว่าไม่มีวัตถุดิบก็คือเราไม่มีประโยค ไม่มีคำพูด ไม่มี สำนวนที่จะไปคุยกับเขา ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะไปกินข้าวกับเขานะคะเราก็สามารถเตรียมประโยคเหล่านี้เอาไว้ก่อนได้เลย พอเราไปเจอเขาจริงๆเราก็จะได้สามารถพูดคุยสื่อสารได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์แบ่งปันกันด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ Poppy Yang สื่อมาทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมนะคะ พิมพ์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเรียนจีนหนึ่งนาทีที่หน้าแฟนเพจ Facebook oecschool ได้ทุกวันเลยค่ะ 再见。